ชาวลัคนาราศีตุลนะครับ ดวงชะตาในช่วงครึ่งปีหลังสองห้าหกเจ็ด อ่าชาวลัคนาราศีตุลคุณทราบไหมครับว่าตอนนี้ณบัดนาวตอนนี้นะครับดาวพฤหัสของคุณ เดินอยู่ในเรือนมรณะไปร่วมอยู่กับดาวมนุษย์ยู นะ ส่วนดาวย่อยๆอย่างดาวอาทิตย์ดาวศุกร์เนี่ยเดี๋ยวมันก็จะมีการขยับย้ายของมัน ในช่วงครึ่งปีหลังของชาวลัคนาราศีตุลนั้น ดวงชะตาของคุณจะมีการขยับขยายกิจการ มีการขยับขยายเกี่ยวกับเรื่องของลูกน้องบริวาร แล้วมีโอกาสที่ชะตาชีวิตจะเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดียิ่งขึ้น หรือมีโอกาสได้ก้าวเข้าไปลงทุนทำอะไรใหม่ๆ เป็นการลงทุนที่เห็นผลลัพธ์ นะครับนั่นคือช่วงกรกฎาคม สิงหาคมระวังสุขภาพร่างกาย ระวังเรื่องการขับรถขับรา นะครับช่วงนั้นอย่าไปทำอะไรเกินกำลัง นะครับเรามัดระวังนิดนึงนะครับช่วงสิงหาคมพอเข้ากันยาตุลาก็ขยับเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้น นะครับ ใครที่รอเงินอยู่ นะครับรอที่จะรับทรัพย์อยู่คุยเจรจากันมาตั้งนานแล้วยังไม่ได้สักทีหนึ่งมีโอกาสนะครับจะได้เงินในช่วงกันยาต่อเข้าตุลาคม แต่ช่วงตุลาคมเนี่ยเป็นช่วงจังหวะที่ดาวมันส่งผลทำให้อารมณ์ของคุณมันขึ้นขึ้นลงลงนะ อาทิตย์เดินวินาศ นะครับช่วงหนึ่งทำให้อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงหงุดหงิดง่ายแต่พอผ่านเข้าช่วงกลางกลางตุลาคมไปแล้วก็จะขยับดีขึ้นและจะมามีรายจ่ายอีกทีช่วงประมาณพฤศจิกา ช่วงนั้นผมพยากรณ์ว่าชาวลัคนาราศีตุลอาจจะเอาเงินไปลงทุนหรือทำอะไรสักอย่างหนึ่ง นะครับพอต่อไปถึงช่วงเดือนธันวาคม นะธันวาคมก็จะขยับเปลี่ยนแปลงในทางที่ดียิ่งขึ้น ดาวเสาร์ที่ไปตรีโกณร่วมธาตุลมกับลัคนาราศีตุลนั้นส่งผลให้คุณ นะครับจะต้องเดินทางบ่อยเพราะงาน จะต้องนะครับได้ลงทุนทำอะไรใหม่ๆเพิ่มขึ้นที่มันแปลกไปกว่าเดิม แต่ต้องใช้บริวารเพิ่มขึ้นอาจจะเหนื่อยเรื่องของบริวารแต่บริวารนี่แหละจะนำพาโชคดีเรื่องการงงการเงินมาให้คุณคือมีบริวารที่ดีที่เก่งมาช่วยงานแล้วการงานจะก้าวหน้าไปแบบก้าวกระโดด ชาวลัคนาราศีตุลจะไปมีโชคกับงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของงานออนไลน์ ใครจะเป็นคุณพ่อค้าคุณแม่ค้าออนไลน์ ใครจะทำ product อะไรใหม่ๆที่เกี่ยวกับออนไลน์มีความสำเร็จเกิดขึ้นนานับประการ ผมเชื่อมั่นนะครับด้วยใจเลยนะครับว่าชาวลัคนาราศีตุลนั้น สิ่งหนึ่งที่ผมมองเห็นคือเขาเป็นคนที่นะครับ มองการไกลเก่ง แต่ก็มองด้วยสัญลักษณ์ของตุลคือความรอบคอบสัญลักษณ์เป็นรูปตาชั่งนะ ฉะนั้นคนลัคนาราศีตุลทำอะไรจะผ่านการคิดก่อนแล้ว การคิดแบบรอบคอบ แล้วในช่วงครึ่งปีหลังตรงนี้มันน่าแปลกอย่างหนึ่งคือ ด้วยองศาของดาวด้วยโยกเกณฑ์ของดวงดาวนะครับผมมองเห็นตามดาวตรงนี้ว่า มันจะมีโอกาสได้ลงทุนทำอะไรที่แปลกๆไปจากเดิม แต่ก็เป็นความแปลกที่อยู่บนพื้นฐานของความสำเร็จ ชาวตุลนั้นเป็นคนที่มีไอเดียมีความคิดสร้างสรรค์อยู่ตลอดเวลา ดาวที่เดินแบบนี้ผมเชื่อมั่นว่าจะนำพาความสำเร็จให้กับชาวลัคนาราศีตุลในช่วงครึ่งปีหลังได้อย่างดี อีกอย่างที่ต้องระวังคือสุขภาพผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะมีเจ็บป่วยกินยาหรือไม่ค่อยสบายแต่อย่าพยายามอย่าไปขัดแย้งอะไรกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับนะครับหรือบางครั้งจะหมายความว่าชาวลัคนาราศีตุลอาจจะได้มรดกหรือว่าได้เงินหรือได้อะไรสักอย่างหนึ่งจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็มีความเป็นไปได้ ท้ายที่สุดนี้นะครับดาวอีกหนึ่งดวงอีกหนึ่งดวงที่อดจะพูดถึงไม่ได้นั่นก็คือดาวราหู ดาวราหูนั้นไปอยู่ในภพในตำแหน่งนี้นั้นมันแปลกอย่างหนึ่งคือปีครึ่งปีหลังเนี่ยเหมือนกับจะจับพลัดจับผลูได้ไปทำงานอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่ง ไม่ค่อยถนัดนักแต่ทำไปทำมาแล้วกลับชอบกลับดี ทำให้ชะตาชีวิตมีความก้าวหน้าอย่างดีทีเดียว ซินแสหมิงขอให้ชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านโชคดี คิดสิ่งใดประการใดขอให้สำเร็จดังใจ ทุกประการใครที่ดวงความรักจุกจิกหงุดหงิดไม่ค่อยดีทำให้มีผลกับเรื่องของงานครึ่งปีหลังนี้ความรักน่าจะแฮปปี้ขึ้นนะครับโชคดีครับ